คนขาวๆนะแสดงหนัง
ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับทางช่องนะครับ
เอออีหยัง
ครับมื้อนี้เซียนนาดีเดินทางมาบ้านพ่อแต้มนะครับ เอาบอกเลยยายตามสบายนะครับอัดคลิป ครับเพราะว่าเดินทางมาบ้านพ่อแต้มนะครับแฟนพ่อแต้มเรายันเสียงเราเข้าในคลิป ครับมื้อนี้เซียนนาดีก็จิมาลงอยู่บ้านพ่อแต้มเลยนะครับลาวพัฒนา บ่มีสุดเต็มนะครับรอบนี้เอาแบบเน้นๆจ้อๆไปเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าพ่อแต้มกับบ่าวแหลมก็อยู่นี่นะครับ ก็สิเอาตัวเลขแนวทางเบิดทุกอาจารย์นะครับมื้อนี้จังค่อยสิเดินทางต่อ จังค่อยสิเดินทางกลับบ้านนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบนี้ถามมาเบิ่งตัวเลขวิ่งเลขรูด สิมาบ่พี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนาของเซียนนาดี เอาจังค่อยมารอชมไปนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี หาหม่องตั้งสถานที่หมอๆก่อนนะครับไปนั่งแท่นของพ่อแต้มก่อน ที่ลงตัวเลขแนวทางให้พี่น้องเฮา รอบวันที่ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับจังค่อยไปติดตามได้อพี่น้อง เอฟ ซี วันที่โอ้
ยี่สิบเก้าอ่ะ
เฮียแตกแล้วเนาะบัดเรียกสิออกบ่เนาะบัด
ตื่นกล้อง
ยี่สิบเก้า
นั่นนะดึงดึงเปิดตัวดึง
เดี๋ยวจะบอกว่าเสียงดัง
บ่มันมัน โอ้
เสียงดัง
ห่อนพี่น้องว่าจะเปิดพัดลม
วันศุกร์เดี๋ยวเนาะพอแต้มเนาะ
แม่นครับ ศุกร์ที่ยี่สิบเก้า
ศุกร์ที่ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคมเอารอบนี้
มั่นใจน้องวันนี้เนาะ
ครับมั่นใจครับรอบนี้
ครับ
เพราะว่ามัน สองงวดที่ผ่านมามันเป็นเลขตัวเก่าเซียนนาดีก็เฮ็ด สูตรตั้งแต่งวดที่แรกแล้วก็เอาของสูตรงวดที่แรกมาลงเลย
อืม
เพียงแต่ว่าเพิ่มตัวเลขมาอีกคู่เดียวก็คือห้าเจ็ดมันก็เลยพลาดครับ โอ้เฮียแตกเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บัด
มันหยังติดแล้วเขาไปอาบน้ำ
ลาวพัฒนา
โอ้ย บอกเลย
มันอยู่หน้าบ้านสวนโดดน้ำหน่อยดิเซียนนาดีนี่ ลงเพจเลขโดดน้ำห้าม
ลงไปหาเลข
ลงไปมุด มุดน้ำเดี๋ยวสิเอาบ้าวแหลมไปมุดน้ำจังมืออยู่
โอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวซื้อห่วงยางมันบ้าวแหลม สงกรานต์ ครับวิ่งลูด
ครับพี่น้อง อากาศก็ร้อนเนาะพี่น้องเนาะไกลแล้วเข้ามาแล้วสงกรานต์
ครับวิ่งลูดบนล่าง ครับมั่นใจเด้อรอบนี้พี่น้องเอฟ
เอามั่นใจพี่น้อง
ซี เราก็ดี
เดี๋ยวค่อยเบิ่งกลับทางเนาะพี่น้องเนาะแล้วๆกันเบิ่งทางปีนไปก่อนเฮา
อ๋อ
ศูนย์กับหนึ่ง
อ๋อ
งาม
ครับพี่น้อง
ศูนย์กับหนึ่ง
กับงาม
เอฟซี
แล้วพี่น้อง
ครับสิจับคู่พี่น้องเฮาแค่หกตัวบ่มีตัวกันนะพี่น้อง เอฟ ซี
บ่เป็นตะ
ตัวกันไม่มี
เอาวันศุกร์นี่บ่เป็นตะเป่าอยู่บ่
เป็นตาครับพ่อแต้ม
แม่นบ่
มีเรียกเป๋าติดมาพร้อมครับ
แม่นบ่โอ้
ครับ
อ๋อศูนย์กับหนึ่งนี่บ่บ่มีตัวหนึ่งก็ยังมีตัวหนึ่งแหละพี่น้อง
งวดงวดที่แล้วมันออกตัวใดงวดที่แล้ว
ครับเก้าศูนย์ เนี่ย
ได้รับผลงาน อืม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งครับ ศูนย์หนึ่ง
น่าจะเดียวกันอยู่เนาะ
ศูนย์สอง ติดไปนี่แล้วเด้อเลขเบิ้ลเพราะมันมาแห้งครับพี่น้องที่ นี่ละลาวพัฒนารอบนี้
โอ้ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ครับ
ครับเน้นที่ศูนย์ครับ
โอ้โหเนี่ยตัวเดียวกัน
เน้นที่ศูนย์
หนึ่งที่ศูนย์
ครับผม
เก้าศูนย์
ศูนย์กับหนึ่งหนึ่งก็แห้งคือกันครับยังว่ามันมีติดหนึ่งติดศูนย์ ครับส่วนมากเรียกเสี้ยนดีถ้าพลาด มันซับไปเบิดแล้วเพราะว่าจับศูนย์เวียนใส่กับเก่ากับติดมาคือเก่า ครับมีอยู่แค่นี้ครับตัวเลขหกคู่
ครับ
เน้นๆให้พี่น้องเขาเลยบ่มีสุดเต็มนะครับรอบนี้
อันจับคู่เนี่ยเน้นเน้นบ่
เอาเน้นๆบ่พ่อแต้ม
ท่าสีครับผมเอาสีไป
ครับผม
ฮะ
ท่าพี่น้อง เอฟ ซี ผมนะ
ใส่ใส่ให้ไรเนาะ
ครับ ครับ
เก้าหนึ่งเก้าศูนย์
ตีกรอบแล้วเนี่ยเพิ่มเวลาอีกตัว
ครับเดี๋ยวสิตีให้กรอบ
มัน
มือมือหึงบ่เที่ยงอยู่
มันจะได้สามนาทีเองเนี่ยตัวนี้
เต้ โอ้ยก็บ่บอกกันเนาะสิได้เว้านิทานสู่ฟังก่อน
อืม
โอ้ตอนนี้ก็ว่าสาย
เอาตีกรอบให้บ่าวแหลมย่านเลข
แมงวัน
ย่านเลขบ่อยู่บ่าวแหลมบอกตีกรอบ
ครับ
ตีกรอบไว้เลย
ตีกรอบล็อกไว้เลยพี่น้องครับโอ้ยฟันตัวเดียวกันเลยพี่น้องเลย
อาจารย์ใดขันมาชนกันก็แสดงว่าเลขเพิ่นก็เก่งคือกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ่แม่นว่าสิเลียนแบบกัน
สูตรกับคำนวณคนละแบบพร้อม
ตัวเลข แม่นครับ
แต่ว่ามาชนกันอีกจนเงือดพุ่นละผู้คำนวณ คำนวณคนละแบบคนละอย่างเลย
เอา เขียนเขียนนะครับ
ครับ
ขีดเส้นใต้สีแดงไว้เนาะซุมนี้เนาะ
แม่น
พี่น้อง เอฟ ซี เฮาสิลืม บ่เกินนี้นะครับตัวเลขรอบวัน วันศุกร์นะครับ <coughs> เอาบ่แหลมไปตั้งทางผลก้อนก็ได้
มันเป็นยังกองผมใหญ่เลยตัว
โลโก้ก็ใส่แล้วเนาะ
ครับ
ชัดเจนบ่พี่น้อง
ครับ
เบิ่งอีเอียงจักหน่อยก็ได้ดอกเงา
ยังคือกัน
อ๋อเอียง
ไม่ได้เข้าใกล้
เหียงบ่
บ่ว่าว่าหยัง
เอาพี่น้องเห็นอยู่ดอก
ยังแค่
อีกหน่อยดอกพี่น้องอืม เอาแคปหน้าจอได้ครับเด้อ ครับนี่คือลาวพัฒนาของเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูดนะครับเด้อศูนย์กับหนึ่ง ครับเบิ่งจับคู่แล้วก็จะเน้นทั้งหนึ่งทั้งศูนย์นั่นนะพี่น้องเก้าศูนย์เก้าหนึ่งตัวเน้นนะครับแต่ว่าเน้นหนักๆคือศูนย์นะพี่น้องเนาะ ครับศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์เนาะเด้อพี่น้องเด้อเป่ากับหนึ่งหนึ่งนำ โมแน่ได้ครับงวดที่ผ่านมาว่าแปดห้าห้าแปดมาสองเทือ หนึ่งหนึ่งอาจสิมาได้อีกนะครับเนาะ
มาเมื่อทั้งหนึ่งหนึ่งถึงเก้า
ครับ
แมน
ศูนย์นะพี่น้องระวัง
เออ
เพราะว่าสูตร
ให้ดี
ครับ
สูตรสูตรมันมาจังสี่ก็
ครับ
เออ
แปลกอยู่
งวดนั้นมาทั้งบนทั้งล่างตัวเดิมงวดนี้ก็ให้ระวังตัวเดิม
ครับ ครับ
แมน
มาทั้งบนทั้งล่างอีก
ครับเอาให้ถามความในใจของเซียนนาดีบาทนี่เป็นไงครับมั่นใจเนาะครับเนาะ
ครับ
ฟันศูนย์หลุดศูนย์นะครับ
โอ้ครับ
มันใจแห้งนะครับศูนย์
ครับ
แล้วก็หนึ่งก็มาแห้งคือกันครับพี่น้องที่ถามมาหนึ่งก็คือเลขตัวเก่ามันอยู่ออก
อืม ครับ
หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ศูนย์ ศูนย์นี่เป็นเลขคำนวณบ่แม่นโมโหเนาะ
บ่ครับเพราะว่า สูตรเซียนดีบ่ได้มาให้ช่วยเบิ่งดอกพี่น้อง
ครับ
เอฟซี
ครับบ่เป็นหยัง
ครับเอาแต่
ซ้ำนี่ละ
ตามสูตรนี้เลยนะครับ
เพราะว่าที่เฮาก็ฮู้อยู่แล้วล่ะเป็นนักอาจารย์นักคำนวณ
ครับ
ศูนย์แห้งน้ำเลยครับ
ก็มีเขามีหลุดพี่น้องเอาแคปหน้าจอได้ครับเด้อบานนี้ แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางเล่าพัฒนาพ่อเตรียมมา
เอาให้โชคๆมันๆทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันนะพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดเดี๋ยวเอามาอีกแล้วกัน
ครับเอาไปเลยครับ
ขัดกับพานเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ
โอ้ยเอฟซี ก็เม่นมา
ขอให้
เบิ่งแตะผู้เดียวโทษ
เฮงๆรวยๆขอให้ปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาขอมาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อเตรียมน้ำแดเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อเตรียมน้ำเนาะครับเนาะ ครับขอให้สุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อเตรียมก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
อ่าครับพี่น้อง เอฟ ซี พอแต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวเว้าแล้ว
เอาบ่าวแหลมบรรยายเลยนะครับเอา
ครับจะงวกไม้ตรงๆไป
ว่าข้างนั้นมันเดืออะไร
เอาให้ ปังๆรอบๆนี่
ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่กำลังรอคอย ที่จะแคปหน้าจอนะครับเนาะอ่ะแคปหน้าจอกันครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับผมลาวพัฒนานะครับเนาะครับบนล่างวิ่งรูดครับผมครับบอกว่าคือกันได้พี่น้องเบ้าแหลมขึ้นต้นบนล่างเพื่อแล้วก็วิ่งรูดขึ้นต้นไปเพราะเปลี่ยนเลยครับ อ่ะ บนล่างวิ่งรูดครับเด่นศูนย์รองหนึ่งครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขที่ติดศูนย์นะครับเนาะก็จะมีเก้าศูนย์ครับผมศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นเน้นให้สองคู่นะครับเนาะครับเด่นๆมาเลยตัวเจาะครับผมเก้าศูนย์เก้าหนึ่งครับพี่น้องครับแต่ว่าพี่น้อง
เดี๋ยวโทรมา ปิดรถนี่
เอฟ ซี ก็ให้ระมัดระวังกันนะครับเนาะกันไว้ครับ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เบาแหลมกับบรรยายเรียบร้อยแล้วพอแต้มกับบรรยายเรียบร้อยแล้วนะครับเอาเซียนนาดีสิมาบรรยายพี่น้องเฮาครับบ่มีสุดเต็มเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุดเต็มบ่โซ่ให้พี่น้องเฮาเพราะว่ามันจ่อนะครับ ถ้าเป็นวันศุกร์ออกแล้วไปเป็นออกวันจันทร์นะครับจังว่าจะมีสุดเต็มให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเอาใส่ให้ไรไว้ก่อนเทกศูนย์บ่งามครับบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งนะครับมาแห้งคือกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งนะครับเพราะว่ามันติดมาสามคูนะครับหนึ่งก็มีศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเน้นให้พี่น้องเฮ้าเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งนะครับส่วนตัวบ่เน้นก็งามเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์หนึ่งศูนย์สองเพราะว่าเลขออกถ้าบ่ไกลกันนะครับหรือว่าอาจจะมาออกตัวเก้าก็ได้ก็คือหนึ่งหนึ่งเอารอบนี้ให้พี่น้องเฮ้าโชคมันกันทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ